แม่ให้เงินหนูสามบาทแล้วพ่อให้อีกสองบาทหนูจะมีเงินเท่าไหร่คะก็คือสามบวกกับอะไร
สามบวกกับสองค่ะ
สามบวกกับสองเอาบวกดูซิหนูจะมีเงินเท่าไหร่ เอาอะไรไว้ในใจ
เอาที่เยอะสามค่ะ
เอาสามไว้ในใจแล้วบวกอีกเท่าไหร่คะ
สอง
อ่าสามแล้วก็นับต่อไปค่ะ
สี่ห้า
ตกลงหนูมีเงินเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
ห้า
ห้าบาทใช่ไหมหนูมีเงินอยู่กี่บาทคะเมื่อกี้ ห้า
ห้าค่ะ
แล้วพี่พีคให้หนูอีกสี่บาทหนูจะมีเงินเท่าไหร่คะ
หก
เฮ้ยนับสิคะเมื่อกี้หนูมีอยู่ห้าแล้วแล้วพี่พีคให้มาอีกสี่บาท
แล้วอะไรอยู่ในใจเนี่ย
ห้าบวกกับอะไรที่พี่พีคให้
ห้าบวกกับ
พี่พีคให้กี่บาทเมื่อกี้แม่บอก
สอง
แม่บอกพี่พีคให้กี่บาทสี่บาท
สี่บาท
อ่านั่นคือห้าบวกกับ บวกกับสี่ไง
บวกกับสี่
อ่าบวกกับสี่ไหนลองนับซิคราวนี้ห้าแล้วก็อะไร ห้าแล้ว
หก เจ็ดแปดเก้า
ตอนนี้หนูมีเงินกี่บาทแล้วคะ
เก้า
หนูมีเงินเก้าบาทแล้วใช่ไหม อ้าวแล้วตอนนี้หนูมีเงินเก้าบาทแล้วแล้วถ้าปู่ให้อีก ห้าบาทหนูจะมีเงินกี่บาทคะ
ห้า
อ่าหนูมีอะไรอยู่ในใจแล้วเมื่อกี้เงินที่หนูมีอยู่เมื่อกี้ที่พ่อแม่พี่พีให้มีกี่บาทแล้ว
น่าจะเก้าบาท
อ่าเก้าบาทแล้วบวกอีกห้าบาทปู่ให้อีกห้าบาทเอานับต่อไปค่ะเก้าแล้ว เก้าแล้วอะไรอ่ะ
เจ็ด
เฮ้ยเก้าแล้ว
แปด
เอ้ยเก้าไม่ถอยหลังค่ะเก้าแล้วอะไรอ่ะ
สิบ
เออ
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
หนูมีเงินกี่บาทแล้วคะตอนนี้
สี่
อ่าแล้วใครให้อีกอ่ะใครจะให้ตังค์หนูอีก
ยาก
เอาย่าให้อีกกี่บาทดี
หกบาท
อ่าย่าให้อีกหกบาทเอาหน่อยลองนับสิหนูมีอยู่
สิบสามบาท
เอาย่าให้อีกหกบาทเอาทำมือขึ้นมาเมื่อกี้เรามีสิบสี่บาทแล้ว เอาทำมือครบหกหรือยัง
ครบแล้ว
ครบหกหรือยังคะลูกไหนครบแล้วเหรอนับเร็วๆนี่ครบหกแล้วเหรอมือเดียวอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาเอาคราวนี้หนูมีสิบสี่บาทแล้วนับต่อไปสิบสี่แล้วก็
สิบสี่สิบห้า
อ่า
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ยี่
ยี่สิบ
อ่าหนูมีเงินอยู่กี่บาทแล้วตอนนี้
ยี่สิบ
ว้าวซื้อขนมได้แล้วนะเนี่ย <laughs> แล้วใครให้อีกอ่ะใครจะให้อีกดี
อื ม
ป้าอ่ะป้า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 ให้อีกกี่บาทดี
ป้าบอก ป้าป้า
สิบบาทนะ
ไม่เอาไม่เอา
เอากี่บาทนะ
สิบบาท
อ่าสิบบาทเอาหนูมียี่สิบแล้วป้าให้อีกสิบบาทเอาบวกดูซิได้เท่าไหร่หนูจะมีเงินเท่าไหร่ ไหนลองทำดูเอาหนูมียี่สิบแล้วบวกอีกสิบไหนทำมือทำไงเท่าไหร่ เอานับต่อค่ะยี่สิบแล้วก็ยี่สิบอะไรต่อ อ่ายี่สิบเอ็ดแล้วก็
ยี่สิบเก้า
เฮ้ยใช่เหรอนับใหม่ไอ้ดังๆให้ไม่ได้ยินด้วยเอาเท่า ยี่สิบเอาทำมือมาสิบก่อนทำ ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบอะไร อ่าหนูเอามือขึ้นเร็วเกินไปเอาหนูกลางดีกว่าหนูกลางมือดีกว่า
ยี่สิบเก้าค่ะ
ผิดค่ะไม่ใช่ยี่สิบเก้าลองใหม่ เอาเอา
นับเสียงดังๆเลย
อ่าโอเคเอาสองมือมาเลยค่ะ อ่ายี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าแล้วอะไร อ่าถูกต้องแล้วได้ยิน
สามสิบ
เออสามสิบถูกต้องค่ะ เมื่อกี้นิ้วหนูมันพับไปทีเดียวสองเลยใช่ไหมตอนที่หนูเอาขึ้นมาน่ะมันก็เลยผิดไงตอนนี้หนูมีเงินอยู่กี่บาทแล้วคะ
อืมสามสิบ
ว้าวเอาลุงหยวนให้อีกห้าลุงหยวนใจดีให้อีกห้าบาท เอานับต่อไปเร็วได้ได้สามสิบบาทแล้วนะตอนนี้เอาลุงหยวนใจดีให้อีกห้าบาท เอาทำมือขึ้นมาเท่าไหร่เร็วๆสามอ่าสามสิบแล้วสามสิบอะไร
ห้า สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบห้า
ว้าวพอใจมีเงินสามสิบห้าบาทแล้วเหรอเอาน้าอามบอกว่าใจดีจังเลยน้าอามให้อีกห้าบาท
ไม่เอาไม่เอานะอาม
เอาไม่เอาน้าอามเอาใครอ่ะน้องคณะได้ไหม
นักขนาดไม่เงินยังเด็กอยู่
เอาน้องคณะไม่มีเงินเป็นยังเด็กอยู่เอาน้าอามใจดีให้อีกห้าบาทเร็วๆเอาตาสนโอเคได้ตาสนให้อีกห้าบาทหนูมีสามสิบห้าแล้วเมื่อกี้ทำมือขึ้นมาเร็ว
หนูขอเอาตาสน ห้า
สามสิบห้าแล้วสามสิบอะไร
สามสิบ หก สามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบ
อ้าวเก่งจังเลยอุ้ยพอใจมีเงินตั้งสี่สิบบาทแล้วเหรอว้าวจะไปซื้ออะไรกันดีเนี่ย โอ้แต่น้าอามบอกว่าอยากให้น้องพอใจด้วยอ่ะน้าอามให้อีกตั้งหกบาทแน่ทำยังไงดีว้าวไหนลองรวมกันดูซิมีกี่บาทแล้วตอนนี้เอาน้าอามให้อีกหกบาทเอามือขึ้นมาหกบาทก่อน ไหนอะครบแล้วเหรอหกอะ ยังไม่ครบนะเดี๋ยวนับผิดนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่านับแล้วสี่สิบแล้วเมื่อกี้เอาสี่สิบแล้วสี่สิบอะไรต่อ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหก
ว้าวพอใจมีเงินตั้งสี่สิบหกบาทแน่ <laughs> ไปซื้ออะไรกันดีคะเนี่ย
เดี๋ยวหนูไปเอาตังค์ที่หนูมีนะคะ
โอเคค่ะ
รอแป๊บนึง